สวัสดีครับ พบกับผมโกมาร์กอล์ฟนะครับผม วันนี้จะพามาล่าบอสตาบอดนะครับผมในบังเกอร์ A นะครับผมชั้น 3 ในโหมดยากครับ สิ่งที่จะต้องเตรียมมานะครับผมก็จะมีชุดทหารหรือว่าสวาทก็ได้นะครับผม 1 ชุดนะครับ ยาใหญ่นะครับผม 1 ชุด M4 หรือว่า AK ก็ได้นะครับผม 2 กระบอก ลูกซองนะครับผม 1 กระบอกนะครับ ประมาณนี้ ก่อนที่จะเข้าห้องบอสขอบอกก่อนว่าหลังจากวิ่งเข้าห้องบอสปุ๊บรีบไปที่สวิตช์ด้านซ้ายก่อนเลยนะครับ อันนี้คือปล่อยมันตีไปนะครับ เรารีบไปที่สวิตช์ด้านซ้ายก่อน เมื่อมาถึงแล้วให้เราเริ่มยิงได้เลยนะครับผม แล้วก็คอยดูจังหวะนิดนึง ถ้ามันพุ่งชนกำแพงเปลี่ยนมาใช้ลูกซองนะครับ ถ้าเกิดเราอยู่ใกล้พอนะครับผม จะสามารถยิงลูกซองได้ทั้งหมด 5 ครั้งนะครับผม ใน 1 ชุดนะครับ ก็ทำวนอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับผม พอพลังมันเหลือน้อยลงมันก็จะไปฮิวนะครับ เราก็ทำวนไปก่อนนะครับ 2 3 4 5 นะครับผม ประมาณนี้เราทำวนไปเรื่อยๆนะครับ มันฮิวแล้วเรากดสวิตช์นะครับผม เพื่อยับยั้งการฮิวของมันนะครับ จากนั้นเรารีบไปที่สวิตช์ด้านขวานะครับผม ทำแบบเดียวกันนะครับผม ยิงแล้วก็สลับไปแบบนี้เรื่อยๆเหมือนเดิมนะครับ 1 2 3 4 5 หลังจากมาที่สวิตช์ด้านขวาแล้วพยายามหาจังหวะนะครับผมให้ได้นะครับ เพื่อที่จะเปลี่ยนปืนนะครับผม เพราะว่ากระบอกเดียวนี่ไม่สามารถที่จะฆ่าบอสได้นะครับผม เดี๋ยวมันจะไม่ต่อเนื่องนะครับผมในการฆ่า ก็จะประมาณนี้นะครับผม อันนี้คือเรารอนะครับผม ทำเหมือนเดิมไปเรื่อยนะครับผม รอให้มันฮิวแล้วเราก็จะได้กดยับยั้งนะครับ พอมันฮิวแล้วเราก็กดยับยั้งนะครับผม ทีนี้คือรอบนี้รอบสุดท้ายแล้ว หลังจากนี้มันจะไม่ฮิวแล้วนะครับ เราก็มาที่กว้างๆนิดนึง แล้วก็วนเหมือนเดิมนะครับผม ใช้ M4 หรือว่า AK ก็ได้ยิงยิงยิง แล้วก็รอหลบ แล้วก็ใช้ลูกซองนะครับต้องคอยระวังนะครับผม ถ้าเกิดว่าโดนมันใช้ท่าพุ่งชนกำแพงนะครับ ทีเดียวเราจะตายเลยนะครับผม 1 2 3 4 5 ทำวนอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับผม จนกว่าบอสจะตายครับ ก็ไม่ยากเท่าไหร่นะครับผม แค่คอยระวังเท่านั้นเองนะครับ ก็ประมาณนี้เอาเวรกรรม ลูกหมดก่อนนะครับ มาดวลกันดีมา กลัวที่ไหนล่ะ ก็จะประมาณนี้นะครับผมก็ไม่ยากเย็นเท่าไหร่นะครับ หวังว่าคงจะมีประโยชน์สำหรับหลายๆคนนะครับผม ขอบคุณมากครับ